นักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนรู้จักกันดีในบทบาทอบอุ่นและรักธรรมชาติอย่างดุ๊ก ภาณุเดช วัฒนสุชาติ ล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮา เมื่อเจ้าตัวประกาศขายบ้านหรูหลังงาม ที่เจ้าตัวออกแบบและตกแต่งเองกับมือ ด้วยราคา ยี่สิบแปด ล้านบาท โดยในโพสต์ล่าสุด ดุ๊ก ภาณุเดชได้เผยภาพบ้านเดี่ยวสุดร่มรื่น ตั้งอยู่ในโครงการ Forest Park ถนนเลียบคลองสอง บางชัน คลองสามวา ซึ่งมีพื้นที่กว้างถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา ตัวบ้านประกอบด้วย สาม ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มีห้องใต้หลังคา เรือนกระจก และสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาดเล็ก พร้อมเขียนข้อความบอกเหตุผลแบบตรงไปตรงมาว่า มีบ้านหลายหลัง เริ่มดูแลไม่ไหวครับ นอกจากนี้ยังได้ระบุช่องทางติดต่อสำหรับผู้สนใจไว้อย่างชัดเจน และย้ำด้วยแฮชแท็กว่า บ้านเดี่ยว บ้านมือสอง อสังหาริมทรัพย์ ขายบ้าน งานนี้แฟนคลับและชาวโซเชียลต่างพากันเข้ามาชื่นชมในรสนิยมการออกแบบของดุ๊ก ภาณุเดช ที่สวยเรียบหรูแต่อบอุ่นมาก หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านสวยขนาดนี้ราคานี้ถือว่าคุ้มสุดๆ และไม่ลืมส่งกำลังใจให้เจ้าตัวในการตัดสินใจครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าววงการบันเทิงที่สะท้อนถึงความเรียบง่ายแต่จริงใจของนักแสดงมากฝีมือ ที่ไม่ว่าอยู่ในจอหรือชีวิตจริง ก็ยังคงมีเสน่ห์และมีสไตล์ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ